LED Ambient Light Ford Next Gen ติดตั้งได้ทุกรุ่น Ranger Wildtrak Raptor และ Everest Welcome Light ไฟต้อนรับเมื่อเปิดสวิตช์ on เลือกปรับอิสระระหว่างไฟ Ambient Light กับไฟส่องเท้า จัดให้พิเศษสำหรับไฟส่องเกะเก็บของ ช่องล่างและช่องบน ดุดันเท่จากภายใน โหมดลูกเล่นไฟกระพริบมากกว่า 200 แบบ โหมดเสียงเพลงกระพริบตามจังหวะ ให้ความเพลิดเพลินตลอดเส้นทาง LED Ambient Light Ford Next Gen พร้อมให้คุณดุดัน เท่จากข้างในได้แล้ววันนี้ ติดตั้งเพียง 6,900 บาท มีบริการติดตั้งนอกสถานที่ด้วยนะ